วันนี้ <laughs> เราจะทำอะไรที่เมื่อสมัยก่อนเนี่ยผมกินบ่อยมากเลย คือทอดไข่ดาวกับน้ำมันหมู แล้วใช้ไข่เป็ดใส่ น้ำมันหมูเข้าไปเยอะๆ นี่คือน้ำมันหมูนะ พอมันละลายแล้วเนี่ยเห็นไหมควันมันจะขึ้นแล้วมันร้อนมากๆ ตอกไข่เป็ด แล้วทิ้งไว้อย่างนี้เลย ปล่อยมัน ข้างนอกเนี่ยจะกรอบ แค่นี้ไข่แดงเนี่ย ยังไม่สุก นี่ดูตรงนี้นะ เนี่ยยังไม่สุก นี่ฮะ ยังเป็นอย่างนี้อยู่เลย โอเคไหม อีกอันหนึ่งทำให้ไข่แดงสุกใช่ไหม ต้องเอาน้ำมันเนี่ยสาดเข้าไปข้างบนของไข่ดาว เห็นไหมมันจะเหลือง แล้วไข่แดงอ่ะมันจะสุก กระทะนี่แบบสุดยอดนะครับ ดู วิธีการเสิร์ฟ เสิร์ฟแบบนี้เนาะเนี่ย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 เมื่อก่อนเนี่ยเรากินนะเรากินแบบเยิ้มๆอย่างนี้ ทำง่าย